YP สวัสดีค่ะ สวยเกินคำบรรยายเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ สภาพป้ายแดงนะคะ สวยๆหรูดูดีค่ะทุกท่านล้อแม็กแท้เบิกใหม่ยางเบิกใหม่ชุดแต่งบาบัสแท้รอบคันเลยทีเดียวนะคะ รถเบนซ์ E สองสามศูนย์ New i W สองหนึ่งศูนย์ ปี เก้าเจ็ด ค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองพันสามร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ออโต้ ระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ มีแอร์แบ็กสี่ลูก เกียร์ออโต้นะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะเมมโมรี่ หมอนรองคอไฟฟ้าหน้าหลังสุดหรูเลยค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพสุดหรูค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สวยดูดีไร้ที่ติ ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดมาด้วยนะคะ ยี่ห้อเวอร์ซูประหยัดสุดๆค่ะในการใช้งาน รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นนำเข้าแท้จากประเทศเยอรมนีค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ขายเงินสดนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ มาพร้อมกับลายไม้แท้ทั้งคันเลยนะคะ เรียบหรูมากค่ะทุกท่าน สวยเกินคุ้มนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมทยิงบน ไฟตัดหมอก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ค่ะทุกท่าน ล้อแม็กบาบัสขอบ สิบเจ็ด แท้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด หล่อๆค่ะ เบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนมีให้แบบครบๆค่ะ สวยเกินคำบรรยายเลยค่ะคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อดูรถได้ที่นิมิตใหม่โรงพยาบาลคลองสามวา กทม เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ในคลิปนี้นะคะ จะติดต่อทางเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ สามารถติดต่อไปได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ